เนี่ยเจอจูกันเหลียงเนี่ย บางทองก็อยู่ในเมืองนี้โอเค ยุทธการแห่ฝือจัดไป ผมจะยึดเมืองแห่ฝือนี่ก่อน นี่เป็นเมืองหลวงของเล่าปี นะครับ ยุทธการแห่ฝือเมืองน้ำท่วม นี่จูล่งนำทัพไปแล้วนะครับเป็นหัวหอกนำทัพ ตามจูล่งไปไหม ทำไมไม่มาฝั่งเนี้ย งั้นผมไปคนเดียวก็ได้ คนเดียวก็ได้ เมืองนี้มันถูกปล่อยน้ำใส่นะ เอาละ ยุทธการแห่ฝือ จัดไป วันนี้เราจะทำการยึดเมืองนี้แล้วนะ นี่เป็นเมืองที่บุกยากที่สุดของพวกเล่าปีในตอนนี้นะครับ แต่ เรามาด้วยแบบความพร้อมที่สูงมากนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาถึง part หลังๆแล้วเนี่ยมันก็แบบสบายขึ้นอ่ะ คือหลังจากได้จุลงมามันก็เหมือนเราได้เคลียร์เกมแล้วนะครับเพราะว่า มันไม่มีใครสู้ได้แล้วอ่ะ นะ แต่จะยากหน่อยเวลาเจอพวกแม่ทัพเก่งๆอย่างเช่น กวนอูอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเจอลิโป้ต่อเลยนะครับเดี๋ยวตีลิโป้ต่อเลย หลังจากที่เรา โค่นล้มเล่าปีได้ผมจะไปตีกับลิโป้ต่อ <laughs> นะจัดเลย สวัสดีโตวูครับ สู้กับ18หัวเมืองสิครับแอด กวนเซี่ยวผู้เสียโอกาสเพราะลูกป่วยอุ้ย ก็18หัวเมืองอ่ะเราสู้กับทุกคนอยู่แล้วตอนเนี้ย อุ้ย บุกเข้าไป ต้องเดินลุยน้ำเข้ามานะ นี่คือยุทธการแห่ฝือ เมืองน้ำท่วม ยึดง่ายๆเลย สบาย มันเดินอืดกัน อุ้ย มา ตรงนี้ไม่มีน้ำแล้วขึ้นไปเลย เอ๊ ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีไม่เข้าอุ้ย ครับ ครับหัวครับ ล้วงครับล้วงหลัง ล้วงหลังครับ มันมีทหารราวๆ300เลยนะผมบอกเลยนะ มันไม่ง่ายนะครับ ยังไงก็ยากอยู่ดีอ่ะ เห็นอย่างเงี้ย เพราะว่ากำลังคนมันเยอะเกิน แต่มั่นใจได้เลยว่าทหารเราเนี่ย ผมบอกไปแล้วว่า1 ต่อ 10 <laughs> มันได้นะ พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เหมือนเป็นกองทัพที่ไม่มีใครโค่นได้ ผมอยากให้ลูกน้องผมทุกคนเลือดเต็มนะแต่มันต้องพักผ่อนนานเกินนะครับเราไม่ต้องให้มันเลือดเต็มก็ได้ เราบู๊กันอย่างนี้เลย นั่นแม่ทัพเหรอเนี่ยเมื่อกี้ มันเห็นไม่ชัดวะ อุ้ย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  นี่บ้าเลย ครับครับ ฮ่าฮ่าฮ่า หมดแล้ว ดีมาก มันต้องอย่างนี้สิ เคลียร์ต้องลุยน้ำออกไปฆ่ามันข้างนอกอีกเหรอ มันมีพวกหลบหนีออกไปข้างนอกเมืองครับเราต้องตามไปฆ่านะอย่าปล่อยเราไม่ปล่อยอยู่แล้วนะครับ <laughs> แอดน่าจะจัดการขงเบ่งจูกันเลี้ยงก่อนเสร็จแล้วค่อยตีอ้วนเสี้ยว ขงเบ่งมังกรหลับ ในเขาโฮลังกัง ฮะเขาโฮลังกังเหรอ โอเค ผมปล่อยมันไปขงเบ่งอะนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับพอได้เมืองแห่ฝือนี่ก็ทุกอย่างก็จบแล้ว มันจะเหลือแต่ป้อม ผมไปเอาเมืองหนึ่งมาแล้วเมืองที่อยู่ข้างใต้ฝั่งใต้นะครับไปเอามาแล้ว ผมต้องตะเวนหาว่า กวนอูพักฟื้นอยู่ที่เมืองไหนผมจะเข้าไปตีกวนอูก่อน เพื่อแลกจอกเหล้าสร้างความสนิทนะครับ ต้องแลกจอกเหล้ากับกวนอูเพราะตอนนี้ผมติดลบกับกวนอูเยอะมากเลย อ๋อจัดการเลย ให้จูล่งจัดการนะ ทีเดียวก็ตายแล้ว เห็นไหม แม่ทัพจูล่ง ทำได้ดีมาก เข้าไปข้างในกันเถอะ ลุยเอาไม่ต้องวะเอาบางทองติดลบ3ตอนนี้สร้างความสนิทมาได้ขนาดนี้แล้วมันก็ บางทองคือแม่ทัพเนี่ยแค่มีความสนิทเกิน10แค่นั้นก็พอมันก็มาอยู่กับเราแล้ว อย่าให้มันติดลบนะครับผม ต้องแก้ไขเรื่องนี้ครับ ไม่ได้เลย ผมเสียกวนอูไปไม่ได้นะ เราต้องทำให้ได้ เราจะตะเวนหาว่ามันอยู่ที่เมืองไหน โอเค ยุทธการแห่ฝือสำเร็จนะครับ